ดึกจัง ทำอะไรอยู่ครับไปนอน Walking Street กับสินสมุทรมานะครับ ดูแอปแดงผมเลยขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขี้เกียจทาครีมก่อนน้องน้ำต้องทาไหม ทาก็ได้ หรือผมนอนห้องนี้ดีกว่าโคตรน่ารักอะเอซีดูดิ ห้องเนี้ยน่ารักมากเลยผมนอนห้องนี้ดีกว่า แบบเตียงแบบน่ารักมากอะ Happy Baby แต่ผมนอนเตียงนี้ดีกว่าวันนี้ ดูแบบ โอ้ยแข็ง เชลซีหนึ่งหนึ่งแล้วครับ เตียงเด็ก เออใช่มีบอลดีกว่า เดี๋ยวผมไปดูบอลดีกว่า Good night Good night ครับพี่วงเดือน โย อิงการิงโย โย บอลกำลังมันเลยผมไปดูบอลดีกว่า โอ้ย ไปงานอะไรมามาถ่ายงานกับ เอ่อน้องๆครับโมโนนะครับน้องๆอลัวนะครับ มาออกแอปแดงนะครับ YouTube นะครับ ก็เลยมา Pattaya สองวันนะครับไหนเข้าดาวที่ไหนกันบ้างครับ ไหนมีแผนเข้าดาวที่ไหนกันบ้าง ผมไม่มีเลยผมอาจจะอยู่กับยายกับแม่ปีเนี้ย ยายเก้าสิบกว่าแล้วอะ ไหนเข้าดาวไหนกันบ้างจ๊ะ พี่อยู่ Pattaya ผมก็อยู่ Pattaya พี่ กลับต่างจังหวัดครับครับจังหวัดอะไรครับ มีคนล็อกอิน YouTube ค้างไว้เข้าไปกด sub ช่องนิกกี้ณฉัตรดีกว่า นี่ภาษาอะไรวะ ไปกด sub ช่องตัวเองดีกว่า ไปกด sub ช่องนิกกี้ณฉัตรไว้ก่อน กด sub ช่องนิกกี้ณฉัตรสิ ช่องนิกกี้ณฉัตร นิกกี้มินาชนาชัดจันทพันธ์ โอเคกด sub ช่องตัวเองไว้ก่อน กด sub ช่องตัวเองไว้ก่อนกด sub กด sub ติดตามติดตามโอเคได้เพิ่มมาหนึ่ง ได้เพิ่มมาหนึ่งสุดยอด รายการใช่เขาแบบเขาลืม log out ไง ผมมาไปกด sub ช่องตัวเอง สิวขึ้น เอฟ ซี ฝากไปติดตามอจผมหน่อยนะครับอจผมคน unfollow จะเหลือสองล้านหนึ่งแล้วครับตอนนี้อจผมนะครับคน unfollow แบบ ตลอดเลยนะครับไม่รู้คนลบ bot หรือ unfollow นะครับ จะเหลือสองล้านหนึ่งแล้วตอนเนี้ย สองล้านสองมาสามสี่ปีแล้วเหลือสองล้านหนึ่งละ ฝากไปกด follow หน่อยนะครับอจ ผมผมนะครับ คน unfollow คน unfollow เหลือสองล้านหนึ่งแล้ว ใช่ คำพูดมากมายความหมายไปฟอยจีหน่อย ใช่เพิ่มยอด sub ไปหน่อยเซ่ เพิ่มหน่อยเซ่เพิ่มยอด sub ไปหน่อยเซ่ ลืมเอาครีมทาหน้ามา อืม ลืมเอาครีมทาหน้ามา มินารุโตะ ทำไมไม่นอนอ่ะพี่ ขอบคุณครับพี่นารุโตะ ขอบคุณนะครับพี่ทำไมไม่นอนอ่ะนอนดึกจัง เดี๋ยวตีสองผมไปแล้วอีกแป๊บนึง โอ้ ยังมีใคร on อยู่ไหมเนี่ยตอนนี้ โหจียอนยัง on อยู่เหรอ ขยันยังเลยจียอน ไปไหนพี่ไม่ได้ไปไหนครับ พาทัวร์สาวก่อนเหรอ มีสาวเกาหลี on อยู่อะเอาแม่กดไหม ลองปะ ลองปะ ลองไหม แต่ไม่รู้เขารับไหมนะ แต่ไม่รู้เขารับไหมนะ ไม่เคยคุยเลยอะ หนึ่งตาเนี่ย
Nicky!
Hi, hello.
Nicky! Nicky, long time no see!
Yeah, how are you?
I'm good. What about you?
Yeah, I'm good too.
Good, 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 good. Still, still your family is a lot of people?
Uh, yeah, but why your camera very beautiful?
Really? I changed it. My phone is here and the camera I changed it.
Yeah, look very beautiful.
Much better?
Yeah,
Yay!
more beautiful.
<laughs>
<laughs>
Thank you, thank you. Thanks a lot. Thanks a lot.
Okay, one, one and one match.
Oh
Mm-hmm.
oh yeah, we one match. I'm I am gonna go sleep one match before sleep. Okay.
Okay, good, nice.
Okay.
Nikki, how was your day? What time is it now?
Uh two two a m.
Ooh. Oh,
You four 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 a m right?
mm, mm, mm.
What time you sleep?
Maybe six.
Six in the morning ah?
Yeah.
Oh, you sleep very late.
Yeah. <laughs> It's it's a little bit weird.
Ah, yeah. You are cat today? You are cat?
Actually not. But someone said she uh, wanna watching using this one,
Uh-huh.
and that one is this one is set set.
I said
Yeah. 포코포코다스 thank you thank you.
thank you, thank you.
라칼라카 다마스케스 포즈니 감사합니다. Hello tripod.
โอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ย
So I just wearing this one only one because it this way
Yeah.
make me hard.
Ah.
Mm. So I
My fan told me you have a like uh, very good energy.
thanks a lot.
<laughs>
<laughs> Thanks a lot. 아 진짜 매치 봤었어? 언제? 뭐 어떤 거? 왜? 왜? 어마무시했어?
เออสวยเลย
끼우 할래. 두 명, 두 명. 누구누구 누구 했었는데?
เคยไปดูเขาสมัยแบบกล้องยังไม่ชัดอ่ะอันนี้กล้องชัดอ่ะสวยเลยอ่ะโอ้โห
Yeah, that's right. My friend.
You understand Thai?
Mm-hmm.
You understand Thai language or no?
No. You know,
No.
you before you you I talk to you, please please teach me how to say Thai.
Thai, how to say Thai? What like what you
그 그 hello, like hello.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมีนไลอ่าฮัมซัมนิดะ
어ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ and bye bye. What is bye bye?
ไปไป go go
Go 어?
go go ไปไป
Go go.
yeah ไปไป
Bye bye. Go go.
ไปไป Right.
Then I am Amy.
ฉันชื่อเอมี่
찬츠, 찬츠 means I'm.
อ๋อ bye bye. โอเค you have to say ฉันชื่อเอมี่
찬츠 Amy.
Yeah, ฉันชื่อ mean like my name is.
아, 찬츠 Amy.
อ่า
สวัสดีค่ะ follow.
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเอมี่
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเอมี่ 아, 보코보 코 댄스님 레벨업 축하해요.
นะ
Thank you, thank you. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเอมี่
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ
덤벙덤벙 김덤벙. Oh, you remember not?
What?
Nut?
Nut?
Nut? Nut. N U T.
N U T nut?
Yeah, yeah.
Who who?
His, he, uh, he is your family
Really?
before? Yeah.
อืม
In your fan.
อ๋อนุ่น นุ่น right?
어, 어, 어.
อ๋อนุ่น my sister.
아,
อ่า นุ่น she's my sister, younger sister,
아, 아,
my friend, my friend.
cause sometimes he's coming my life.
อ๋อ อ่า and P K with you, right?
음.
Good, so good.
Thank you for following. 할배 안녕.
เออ เอฟ ซี เก่งมากเลย เอฟ ซี ฟังออกได้ไงนุ่น เก่งจัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
푸딩님 안녕하세요.
ทำไมกล้องเขาสวยจังวะ
Thank you, follow. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs>
D R T? Is it your family?
D I T.
어, D R T. 아, 푸딩님이시구나. 방송 끝나셨어요? 잘 하셨어요? 감사합니다.
Nice to see you.
Nice to see you. Bye bye, Nikki.
Bye bye. See you again soon.
Have a nice dream. Mm, good sleep. Bye bye.
Bye bye, Amy. Good night.
Thank you.
Bye bye. Bye bye. Have to go out. Bye bye. ไปแล้ว พี่ไม่มา Athenee Tower แล้วครับ Athenee Tower คืออะไร Athenee Tower Plaza Athenee อ่ะ คืออะไร Athenee Tower เฮ้ย เมื่อกี้นุป่ะ นุน้อง นุวันนั้น คนแม่งชนโต๊ะพี่เหล้าแตกหมดเลยว่ะ คือเรกครับ คือเรกครับ คืออะไรอ่ะนุ อ๋อ เรกพลาซ่าแอทธินี สวัสดีครับ เดี๋ยวไว้ไปนะครับ ไลฟ์อยู่ที่ไหนอยู่ Pattaya ครับ Pattaya จ้า โอ้โหใครก็ไม่รู้ล้มมาดิ ไปทั้งโต๊ะเลยอะ แตกหมดเลยทั้งแก้วทั้งเหล้าทั้งขวดเลยไปหมด ไปหมดเลย อ๋อ ยังไม่นอนเหรอครับยังครับเดี๋ยวจะนอนแล้วครับ โอ้เออโต๊ะนี้แม่งอาถรรพ์จริงว่ะ เอฟ ซี แม่งจะมีโต๊ะอยู่โต๊ะหนึ่งอะที่ผมไปแล้วแม่งต้องมีแบบ ต้องมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นทุกทีเลยไอ้โต๊ะเนี้ย มันจะมีอยู่โต๊ะหนึ่งอะ ไปโต๊ะอื่นไม่เคยมีปัญหานะแต่โต๊ะเนี้ยมีปัญหาตลอดทุกครั้งที่ไป เออวันหลังต้องย้ายโต๊ะแล้ววะนุ โต๊ะนี้แม่ง ทุกครั้งเลย เอ้ยกดผิดกดผิด อย่ารับนะกดผิดจะดูผู้หญิง กดผิด คือปกติเวลาผมไปเที่ยวผมมาอยู่โต๊ะใน เอฟ ซี แต่ว่ามันจะมีแบบโต๊ะเนี้ย ไอ้โต๊ะเนี้ยที่พอไปทุกครั้งอะ จะเกิดเหตุการณ์ทุกครั้งเลยเว้ย เกิดแบบ เหตุการณ์ที่ต้องมีปัญหาอะไรนิดๆหน่อยๆทุกครั้งเลยอะ เออ นู้นแล้วคนอื่นเขามีปัญหาว่าโต๊ะเนี้ย มีป่ะ หรือมีเฉพาะพี่ สามรอบแล้วมั้งโต๊ะเนี้ย ไม่มีเออ สามรอบแล้ว เท่าที่ชอบ อืม ได้นะครับมาทักทายนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวนอนแล้วนะครับ กูไนนะครับทุกคน กูไนนะจ๊ะ บ๊ายบาย